สำหรับใครที่มียางอายุ สิบห้า ปีหรือยางอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป อยากได้น้ำยางไหลดีๆ ไหลสม่ำเสมอ ไหลต่อเนื่อง วันนี้เรามีตัวช่วยมาฝากทุกคนค่ะ และตัวช่วยของเราในวันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่ติดกระแสกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก และตัวช่วยนี้คือโขงอายค่ะ เป็นโขงอายค่ะ ซึ่งโขงอายเขามีให้ทุกคนเลือก สอง สูตร สูตรฝาเขียวและสูตรฝาแดง สองสูตรนี้แตกต่างกันยังไงต้องบอกว่าสูตรฝาเขียวเป็นสูตรสำหรับยางอายุ สิบห้า ปี ใครที่มียางอายุ สิบห้า ปีเลือกใช้ฝาเขียวนะ และถ้าเกิดว่าใครที่มียางอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้ว ให้ทุกคนเลือกใช้เป็นฝาแดง ฝาแดงขวดนี้เลยค่ะ จะเป็นสูตรที่เข้มข้นมากกว่า ถ้าเกิดว่ายางอายุน้อยกว่านี้ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าหน้ายางอาจจะมีอาการยุบหรือว่าหน้าดำได้ ดังนั้นให้ใช้ตามอายุยางดีที่สุด สรุปอีกครั้งหนึ่งคือ ฝาเขียวใช้สำหรับยางอายุ สิบห้า ปี และฝาแดงใช้สำหรับยางอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป หลังจากที่ทุกคนใช้แล้วหน้ายางจะนุ่มมากขึ้น น้ำยางออกดีมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยให้เราได้น้ำยางสม่ำเสมออีกด้วยและนี่คือตัวช่วยของสวนยางทุกคนทุกท่านที่มีอายุยาง สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ